ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าปรารถนาเพียงพระองค์ จิตวิญญาณจำเริญด้วยพระคุณในความเชื่อในความรักในความหวัง ในพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็น ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็นให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์
พระธรรมสดุดีบทที่ 68 ขอพระเจ้าทรงลุกขึ้น ขอให้ศัตรูของพระองค์แตกฉานซ่านเซ็นไป ขอให้ข้าศึกพ่ายหนีไปต่อหน้าพระองค์ ขอทรงไล่พวกเขาไปดังลมไล่ควัน ขอให้คนชั่วร้ายพินาศไปต่อหน้าพระเจ้า ดังขี้ผึ้งถูกไฟลน แต่ขอให้คนชอบธรรมเปรมปรี และชื่นชมยินดีต่อหน้าพระเจ้า ขอให้พวกเขาผาสุกและชื่นบาน จงร้องเพลงถวายพระเจ้า ร้องเทิดทูนพระนามพระองค์ แซ่ซ้องพระองค์ ผู้เสด็จมาเหนือหมู่เมฆ พระนามของพระองค์คือพระยาเวห์ จงชื่นชมยินดีต่อหน้าพระองค์ บิดาของลูกกำพร้าพ่อ และผู้ปกป้องของหญิงม่าย คือองค์พระเจ้าในที่ประทับอันบริสุทธิ์ของพระองค์ พระเจ้าทรงให้ผู้ว้าเหว่เดียวดายเข้าอยู่ในครอบครัว พระองค์ทรงนำผู้ถูกจองจำออกมาด้วยการร้องเพลง แต่คนที่ชอบกบฏ ต้องใช้ชีวิตในดินแดนที่แห้งแล้งแตกระแหง ข้าแต่พระเจ้า เมื่อพระองค์ทรงนำหน้าเหล่าประชากรของพระองค์ เมื่อพระองค์ทรงยาตราผ่านถิ่นกันดาร เสลา แผ่นดินโลกก็สะเทือนเลื่อนลั่น และฟ้าสวรรค์ก็เทฝนลงมา ต่อหน้าพระเจ้า เอกองค์แห่งภูเขาซีนาย ต่อหน้าพระเจ้า พระเจ้าแห่งอิสราเอล ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ประทานฝนอันอุดม ให้ความชุ่มชื่นแก่มรดกที่อ่อนล้าของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ประชากรของพระองค์ตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นั่น พระองค์ประทานแก่ผู้อัตคัดแร้นแค้น จากความอุดมสมบูรณ์ของพระองค์ องค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงประกาศพระวจนะ มหาชนร่วมกันป่าวร้องแจ้งข่าว บรรดากษัตริย์และกองทัพรีบหนีเตลิดไปแล้ว ผู้คนแบ่งของที่ริบได้กันในค่าย แม้ในขณะที่ท่านนอนอยู่ท่ามกลางฝูงแกะ ปีกนกพิราบของเราก็อาบด้วยเงิน และขนก็อร่ามด้วยทองคำ เมื่อองค์ทรงฤทธิ์กระทำให้บรรดากษัตริย์ในดินแดนนั้นกระจัดกระจายไป ก็เปรียบเหมือนหิมะตกบนภูเขาสันโมน ขุนเขาแห่งบาชานตั้งตระหง่าน ยอดต่างๆลดหลั่นตลอดแนวเทือกเขา เทือกเขาลดหลั่นเอ๋ย เหตุใด จึงจ้องดู ภูเขาที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเลือกเป็นที่ประทับอย่างริษยา ราชรถของพระเจ้ามีนับหมื่นนับแสน องค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมาจากภูเขาซีนาย เข้าสู่สถานนมัสการของพระองค์ เมื่อพระองค์เสด็จขึ้นสู่เบื้องสูง พระองค์ ทรงนำเชลยไปด้วย พระองค์ทรงรับของถวายจากมนุษย์ แม้แต่จากคนที่ชอบกบฏ ข้าแต่พระเจ้าพระยาเวห์ เพื่อพระองค์จะประทับที่นั่น ขอสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าพระผู้ช่วยให้รอดของเรา ผู้ทรงแบกรับภาระหนักของเราทุกวัน เสลา พระเจ้าของเราทรงเป็นพระเจ้าผู้ช่วยให้รอด การรอดพ้นจากความตาย มาจากพระยาเวห์องค์เจ้าชีวิต แน่ทีเดียว พระเจ้าจะทรงบดขยี้ศีรษะศัตรูของพระองค์ คือศีรษะที่มีผมดกหนาของเหล่าผู้ดำเนินในความบาป องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า เราจะนำพวกเขาออกมาจากบาชาน เราจะนำเขาออกมาจากทะเลลึก เพื่อพวกเจ้า จะเอาเลือดศัตรูล้างเท้า และลิ้นของสุนัขของเจ้าจะได้รับส่วนแบ่งของมัน ข้าแต่พระเจ้า ขบวนแห่ของพระองค์ปรากฏขึ้นแล้ว ขบวนเสด็จของพระเจ้าจอมราชันของข้าพระองค์ เคลื่อนเข้าสู่สถานนมัสการ หมู่นักร้องนำหน้า นักดนตรีตามหลัง บรรดาหญิงสาวที่เล่นรำมนาก็อยู่กับพวกเขา จงสรรเสริญพระเจ้าในที่ประชุมใหญ่ จงสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าในที่ชุมนุมประชากรอิสราเอล เบนยามินเผ่าน้อยนำทางไป นั่นหมู่เจ้านายแห่งยูดาห์ และนั่นเจ้านายแห่งเสบูลุนกับนัฟทาลี ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงรวบรวมฤทธานุภาพของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงสำแดงพระกำลังของพระองค์ เหมือนที่ทรงกระทำมาในอดีต เพราะพระวิหารของพระองค์ในเยรูซาเล็ม บรรดากษัตริย์จะทรงนำเครื่องราชบรรณาการมาถวายแด่พระองค์ ขอทรงลงโทษสัตว์ร้ายในพงอ้อ ขอทรงลงโทษฝูงโคถึกในหมู่ลูกวัวแห่งชนชาติทั้งหลาย ขอทรงกระทำให้พวกเขาสยบ และนำเงินแท่งมา
หวังว่าพี่น้องจะได้ข้อคิดจากการอ่านพระธรรมสดุดีบทที่ 68 นะครับ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือน หรืออาจจะแตกต่างจากข้อคิดของผมก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังเผชิญสถานการณ์ชีวิตอย่างไร และพระเจ้าต้องการจะสอนท่านอย่างไร ผมได้ข้อคิดอยู่ในข้อที่ 5 และข้อที่ 6 ครับ พระคัมภีร์ได้บันทึกไว้ว่า ทรงเป็นพระบิดาของเด็กกำพร้า และทรงเป็นผู้ป้องกันหญิงม่าย พระเจ้าทรงให้คนโดดเดี่ยวมีบ้านอยู่ พระองค์ทรงนำเชลยออกมาถึงความรุ่งโรจน์ พี่น้องครับในพระคัมภีร์เดิมและในพระคัมภีร์ใหม่ เด็กกำพร้าและหญิงม่ายและคนต่างด้าว เป็นตัวแทนของกลุ่มคนที่ด้อยโอกาสในสังคม และมักจะถูกเอารัดเอาเปรียบอยู่เสมอ หญิงม่ายถูกเอารัดเอาเปรียบเพราะว่าไม่มีผู้นำครอบครัว คนต่างด้าวถูกเอารัดเอาเปรียบเพราะว่ามาอยู่ต่าง บ้านต่างแดนมีความรู้สึกโดดเดี่ยวและไร้ญาติมิตร เด็กกำพร้าก็คือไม่มีคุณพ่ออาจจะเป็นคุณพ่อเสียหรืออะไรก็ตามซึ่งทำให้ไม่มีหัวหน้าครอบครัวเพราะในสังคมยิวนั้นหัวหน้าครอบครัวคือคุณพ่อไม่ใช่คุณแม่พี่น้องครับนั่นก็คือ คนสามประเภทที่พระคัมภีร์เดิมบอกว่าเขาเป็นคนที่พระเจ้า ห่วงใยเป็นพิเศษ คนต่างด้าวในภูเก็ตก็มีเยอะแยะเลยครับพี่น้องเขามา ทำมาหากินอยู่ในแผ่นดินไทยนะครับที่ไม่ใช่แผ่นดินแม่ของตัวเองและเขาก็มักจะถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับและถูกกดขี่จาก บรรดาเจ้าของประเทศนั้นๆอยู่เสมอ เหมือนกันละครับเมื่อคนไทยไปอยู่ที่อเมริกาก็มักจะถูกเอารัดเอาเปรียบจาก เจ้าของพื้นที่ทั้งในเรื่องของค่าแรงทั้งในเรื่องของการดูถูกดูหมิ่นด้วยคำพูดด้วยอะไรต่างๆนะครับก็เหมือนกันละครับพออยู่ในเมืองไทยนะครับเราก็ดูถูกแล้วก็กดขี่คนต่างด้าวอื่นๆที่อยู่ที่ประเทศรอบๆบ้านของเราที่เข้ามานะครับทำงานในประเทศของเราเราอาจจะไม่ทำประกันสังคมให้กับเขาแต่เขาเป็นลูกน้องในบริษัทของเรานะครับเราอาจจะไม่จ่ายค่าแรงขั้นต่ำให้กับเขา ตามที่รัฐบาลได้กำหนดไว้เราอาจจะจ่ายน้อยกว่านั้นเราอาจจะ ให้ที่พักอาศัยกับเขานั้นไม่ถูกสุขลักษณะซึ่งเราก็รู้ว่าเขาไม่กล้าที่จะไปแจ้งไป โวยวายกับเจ้าหน้าที่ของรัฐได้เพราะเขาไม่รู้จักใครเขาเป็นคนต่างด้าวแล้วก็ทำสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่ถูกต้องกับเขาเช่นเดียวกันนั้นพระคัมภีร์ก็บอกว่าเนี่ยคือโอกาสของ คนต่างด้าวในประเทศที่ไม่ใช่ประเทศของเขานั้นแทบจะไม่มีเลยขาดโอกาสทั้งฝ่ายกายภาพแล้วก็ขาดโอกาสทั้งฝ่ายวิญญาณ ขาดโอกาสฝ่ายวิญญาณนี่หมายถึง ไม่มีโอกาสจะได้ยินข่าวประเสริฐเลยเพราะว่าคริสเตียนมักจะไม่ค่อยมีภาระใจกับคนต่างชาติที่อยู่ในประเทศหรืออาจจะมีภาระใจแต่เพราะเป็นอุปสรรคทางด้านภาษาก็ได้นะครับที่จังหวัดภูเก็ตของเรา ที่คริสตจักรของเราก็มีคนต่างด้าวเยอะแยะไปหมดเลยครับมีมากกว่า15 ประเทศนะครับที่มานมัสการที่ โบสถ์ของเรานะครับเรามีโบสถ์อินเตอร์ด้วยซึ่งมีคนมานมัสการพระเจ้าทุกสัปดาห์ประมาณ 60-70 คนนะครับก็มาจากหลายๆประเทศมากนะครับและก็โดยเฉพาะในช่วงระยะเดือน 2 เดือนที่ผ่านมานี้เรามีคนอีกหนึ่งประเภทนะครับที่ได้เข้ามาในคริสตจักรของเราคนเหล่านี้ได้มาจากประเทศรัสเซียนะครับแล้วก็มาอยู่ที่ภูเก็ตนะครับออกมาจากประเทศของเขาไม่ว่าจะออกมาเพราะสาเหตุใดก็ตามก็มาอยู่ที่ภูเก็ตแล้วก็บางคนก็เป็นคริสเตียนแล้วก็บางคนก็ไม่ได้เป็นคริสเตียนแล้วก็มาอยู่รอบๆบริเวณที่โบสถ์ตั้งอยู่ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับเราก็มีคนรัสเซียที่เป็นสมาชิกอยู่ในโบสถ์ของเราอยู่แล้วนะครับเราก็รู้จักกับคน เหล่านั้นที่เพิ่งย้ายเข้ามาเมื่อเดือน2เดือนนี้ก็ไปประกาศข่าวประเสริฐนะครับแล้วก็ไปพาคนเหล่านั้นนะครับเข้ามา ในคริสตจักรของเรากับมานมัสการพระเจ้าร่วมกันกับเรางั้นตอนนี้เราก็เลยมีคนรัสเซียนะครับเข้ามาในโบสถ์มากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นอัตราส่วนที่สูงกว่าคนชาติอื่นๆทั่วๆไปแล้วโบสถ์ก็ดูแลเขานะครับทรีตเขาอย่างดีนะครับแล้วก็มีอะไรแล้วก็ช่วยเหลือเขานะครับบางคนก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องยานพาหนะบางคนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องต่างๆโบสถ์ก็พยายามจะช่วยเหลือเขาอย่างเต็มที่เมื่อวันคริสต์มาส ที่ผ่านมานะครับพวกเขาก็อยากจะจัดงานคริสต์มาสนะครับซึ่งเขาใช้คนละวันกับเรานะครับคริสต์มาสของเรานี่25แต่คริสต์มาสของเขาเนี่ยคือคริสต์มาส7 มกรานะครับเนื่องจากพวกเขามี blackout ของกรีกออร์โธดอกซ์ใช่ไหมครับดังนั้นก็ใช้คนละวันกับเราเขาก็อยากจะจัดงานคริสต์มาสเพราะว่าในประเทศของเขานั้น จะตั้งจัดงานคริสต์มาสรวมคนนะญาติมารวมตัวกันนะครับก็เขาก็ไม่มีสถานที่นะครับเราก็อนุญาตให้เขามาใช้สถานที่ของเรานะครับจัดงานคริสต์มาสรวมพี่น้องรัสเซียของพวกเขาที่อยู่ในบริเวณนะครับมานะครับเฉลิมฉลองคริสต์มาสได้นะครับโดยเราไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไรเลยในการให้เขายืมใช้สถานที่และนอกจากนั้นเรายังสนับสนุนนะครับให้กลุ่ม รัสเซียในโบสถ์ของเรานะครับได้มีส่วนสปอนเซอร์สนับสนุนให้เขาสามารถจะทำอาหารต่างๆมาทานกันได้ก็มีคนนะครับมาร่วมมากประมาณ50คนนะครับเราก็ถือโอกาสที่จะประกาศข่าวประเสริฐนะครับกับคนเหล่านั้นแต่ที่เล่ามาทั้งหมดนี้ก็เพื่อจะบอกว่าคริสตจักรก็มีหน้าที่ที่ต้องดูแล เด็กนะครับกำพร้าซึ่งเราก็ดูแลอยู่แล้วนะครับมีหลายคนที่เราก็สนับสนุนอยู่ในเรื่องของทุนการศึกษานะครับแล้วก็ มีที่พักอาศัยให้อยู่แล้วก็หญิงม่ายแล้วก็ดูแลหญิงม่ายนะครับบางคนที่ขัดสนและไม่มีคนดูแลเขาโบสถ์ก็สนับสนุนและนี่ก็เป็นเรื่องของคนต่างด้าวนะครับที่เพิ่งเล่าให้ฟังนี้นะครับนั่นก็คือคริสตจักรเป็นพระกายของพระคริสต์ถ้าพระเจ้านะครับศีรษะของคริสตจักรพระเจ้าห่วงใยเด็กกำพร้าหญิงม่ายและคนต่างด้าวพระกายของพระองค์คือร่างกายของพระองค์เพราะว่าตอนนี้พระองค์หัวได้ไปอยู่บนสวรรค์แล้วมีแต่ร่างกายอยู่ในโลกนี้คริสตจักรก็ควรจะทำแบบเดียวกันคือมีใจนะครับกับหญิงม่ายเด็กกำพร้าและคนต่างด้าวนะครับที่เข้ามาในบริเวณของพี่น้องในคริสตจักรของพี่น้องก็อาจจะมีคนต่างด้าวก็อาจจะมีนะครับอาจจะมีคนรอบๆบ้านเรานะครับหรือหญิงม่ายน่าจะมีเยอะนะครับแล้วก็เด็กกำพร้าก็เช่นเดียวกันในบางคริสตจักรก็ขอให้คริสตจักรและผู้นำคริสตจักรนั้นเอาใจใส่ดูแลคนเหล่านี้นะครับพระเจ้าเรียก คนที่เอาใจใส่ดูแลหญิงม่ายเด็กกำพร้าคนต่างด้าวว่าเป็นพวกใหญ่โตนะครับข้อ11ครับ ใน ฉบับไทยคิงเจมบอกว่าพระเจ้าประทานพระวจนะ พวกที่นำข่าวนั้นก็เป็นพวกใหญ่โตพระเจ้าบอกว่าคนที่ดูแลหญิงม่ายเด็กกำพร้าคนต่างด้าวนะครับคนที่ประกาศข่าวประเสริฐกับพวกเขานำพาความรอดไปถึงคนที่ด้อยโอกาสเหล่านั้นซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยนั้นพระเจ้าบอกว่าเป็นพวกใหญ่โตพวกใหญ่โตนี่น่าจะหมายถึงจิตใจนะครับที่ ใหญ่โตนะครับจิตใจที่เป็นไงฮะกว้างขวางใช่ไหมครับพวกใจกว้างขวางนะครับต่อคนด้อยโอกาสนะครับในฝ่ายวิญญาณไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามก็นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าบอกว่าถ้าเรามีใจอย่างนั้นนะครับรักในสิ่งที่พระองค์ทรงรักห่วงใยในสิ่งที่พระองค์ทรงห่วงใยซึ่งในบริบทพระคัมภีร์ตอนนี้ก็คือ คนต่างด้าวนะครับหญิงม่ายและเด็กกำพร้าเราก็กลายเป็นคนที่พระเจ้าเรียกว่าเป็นคนที่จิตใจกว้างขวางต่อคนเหล่านั้นและพระเจ้าก็จะทรงพอพระทัยพระวจนะของพระเจ้าบอกเลยว่าพระเจ้าทรงพอพระทัยกับเรากับโบสถ์ของเราที่ทำหน้าที่นั้นๆโบสถ์อาจจะต้อง มีภาระหนักขึ้นโบสถ์อาจจะต้องมีเสียเงินมากขึ้นเสียทรัพยากรมากขึ้นในการที่จะดูแลคนที่ เขาก็อาจจะไม่ได้มีส่วนในการที่จะช่วยถวายทรัพย์ให้กับโบสถ์เพราะว่าเด็กกำพร้าก็คงไม่มีเงินถวายมากนักหญิงม่ายก็คงไม่มีเงินถวายมากนักคนต่างด้าวที่มาอยู่ในประเทศก็คงไม่มีเงินถวายมากนักการดูแลพวกคนเหล่านั้นก็เป็นการช่วยแบบไม่คิดอยู่แล้วว่าจะได้ อะไรคืนจากพวกเขาเพราะเขาไม่สามารถจะให้อะไรคืนอยู่แล้วพระคัมภีร์บอกว่าถ้าเราช่วยเหลือคนโดยที่เราไม่หวังว่าจะได้อะไรจากคนคนนั้นหรือเราช่วยคนที่ไม่สามารถจะตอบแทนเรากลับมาได้อันนี้เราจะได้รางวัลมากกว่าพิเศษเป็นปกติอาเมนไหมครับก็ขอพระเจ้าอวยพรผู้นำคริสตจักรของเราทุกคนมีจิตใจเหมือนที่พระเยซูมีคือห่วงใยเด็กกำพร้าในคริสตจักรหญิงม่ายในคริสตจักรและคนต่างด้าวที่อยู่รอบๆคริสตจักรของเราอาเมนไหมครับให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าขอบพระคุณที่พระองค์ทรงพระบิดาเป็นพระบิดาของหญิงม่ายเด็กกำพร้าและก็เป็นผู้ให้ความอบอุ่นแก่คนต่างด้าวที่มาอยู่ในประเทศของเราขอพระเจ้าช่วยเหลือให้คริสตจักรซึ่งเป็นพระกายของพระองค์จะทำหน้าที่นี้มีใจรักคนเหล่านั้นเหมือนที่พระเจ้ามีใจและช่วยเหลืออย่างสุดกำลังไม่เพียงแต่ทางด้านกายภาพในด้านความเป็นอยู่อาหารการกินที่พักทุนการศึกษาแต่ทางด้านฝ่ายวิญญาณคือประกาศข่าวประเสริฐนำคนเหล่านั้นมารู้จักกับพระองค์ขอพระเจ้าโปรดให้เรามีจิตใจที่กว้างขวางแม้นโบสถ์ต้องสูญเสียทรัพยากรมากขึ้นสูญเสียเงินมากขึ้นจากการกระทำสิ่งนี้แต่พระเจ้าบอกว่าคนที่กระทำสิ่งนั้นเป็นคนที่มีจิตใจกว้างขวางจิตใจใหญ่โตเราขอบคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราจะมีโอกาสได้ถามกับคนที่ไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับไม่ว่าเขาจะเป็นโรคใดๆก็ตามในลูกาบทที่9ข้อ1ข้อ2บอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บเมื่อเราออกคำสั่งโรคภัยไข้เจ็บนั้นเป็นไงครับต้องเชื่อฟังเราอาเมนไหมครับดังนั้นถ้าพี่น้องไม่สบายเราจะออกคำสั่งด้วยกันนะครับเอามือวางตรงจุดที่พี่น้องเจ็บป่วยถ้าพี่น้องสบายดีแต่รู้ว่ามีคนบางคนไม่สบายโทรไปบอกเขาเลยครับว่าเราจะอธิษฐานกันแล้วให้เขาเตรียมตัวด้วยความเชื่อเอามือวางตรงจุดต่างๆในขณะที่เราอธิษฐานและเมื่อเราอธิษฐานจบให้เขาทำสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อนพร้อมนะครับข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการที่เกิดขึ้นในร่างกายของคนทุกคนที่ฟังมานาจารย์ใหญ่อยู่นี้วันนี้เราสั่งให้โรคดังกล่าวดังต่อไปนี้ออกไปจากทุกร่างกายที่เป็นอยู่โรคโควิดเส้นเลือดในสมองแตกเส้นเลือดไปเลี้ยงหัวใจตีบต้อในตาไซนัสไมเกรนความดันสูงความดันต่ำคอเลสเตอรอลสูงไตที่มีปัญหาตับที่มีปัญหาโรครูมาติซึมโรคเกาต์โรคชาตามมือตามเท้าอัมพาตอัมพฤกษ์โรคกระเพาะอาหารโรคลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่กรดไหลย้อนร้อนใน เนื้องอกทุกจุดที่เกิดขึ้นในร่างกายมะเร็งทุกจุดที่เกิดขึ้นในร่างกายโรคซึมเศร้าและโรคอื่นๆที่ไม่ได้เอ่ยชื่อมาเราสั่งในนามพระเยซูออกไปจากทุกร่างกายเดี๋ยวนี้ อาเมน ขยับตัวทำสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อนสิครับแล้วความเชื่อท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอาเมนไหมครับ อย่าลืมนะครับซ้ายมือของพี่น้องมีนะครับ QR code เมื่อท่านสแกนถ่ายรูปก็จะพบกับเมนูที่เป็นประโยชน์เข้าไปดูได้เลยนะครับเมนูมานาจานใหญ่เมนูคำเทศนาเมนูบท18บทเมนูประกาศข่าวประเสริฐเมนูคำพยานชีวิต อย่าลืมส่งมานาจานใหญ่ให้กับคนที่ท่านคิดว่าจะมีประโยชน์ต่อเขาเพื่อทุกๆวันเขาจะได้รับข้อคิดด้วยกันจากพระวจนะของพระเจ้าพบกันใหม่วันพรุ่งนี้รายการมานาจานใหญ่สวัสดีครับ
แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุกๆเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปร ยังมั่นคงอยู่เสมอ ไม่เสื่อมคลาย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหน และก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำลังโตเพื่อพร้อมเป็นพรมากมายเราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ ที่พระองค์ทรงพอพระทัย จะอยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหน ชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายไม่รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุกๆเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปรยังมั่นคงอยู่เสมอ ไม่เสื่อมคลาย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหน และก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำลังโตเพื่อพร้อมเป็นพรมากมาย เราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ ที่พระองค์ทรงพอพระทัย จะอยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหน ชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ อยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหน ชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ ให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์